สวัสดีชาว Online Station ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมคนเดิมนะครับชาโมคุงกับรายการ futuregamer Top of the Week รายการจัดอันดับสุดมันสำหรับคอเกมโดยเฉพาะครับ แต่ว่าเทปนี้นะครับผมจะไม่ได้มาจัดอันดับแต่อย่างใด แต่ผมจะมาพูดถึง 5 ข้อควรรู้ของ Assassin's Creed ฉบับภาพยนตร์ครับ หลังจากเปิดตัวครั้งแรกในปี 2012 ครับ และผ่านการพัฒนาผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างยาวนาน ในที่สุดครับ บัญญัติมือสังหารหรือ Assassin's Creed ฉบับภาพยนตร์ก็กำลังจะเข้าฉายกันแล้ว ในวันที่ 22 ธันวาคมนี้จะถึงเองอีกไม่กี่วันจองตั๋วหรือยังนะครับ และเนื่องในโอกาสที่ว่าที่สุดยอดหนังจากเกมเรื่องนี้กำลังจะเข้าฉายครับ วันนี้ครับผมจึงได้รวบรวม 5 ข้อมูลสำคัญ ซึ่งจะช่วยผลักดันให้คุณอยากออกจากบ้านไปดูหนังเรื่องนี้มีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยดีกว่า ข้อที่ 1 เชื่อมต่อจากโลกในเกม ขณะที่ภาพยนตร์จากเกมอื่นๆครับ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นการหยิบเอาเนื้อหาจากในเกมมาเล่าใหม่ในฉบับหนังโรง ไม่ว่าจะเป็น Hitman Tomb Raider หรืออย่าง Warcraft เองก็ตามครับ ทั้งหมดนะครับอาศัยโครงเรื่องจากตัวเกม และหยิบมาดัดแปลงในบางจุดทำให้หนังโรงจากเกมแทบทั้งหมดที่ผ่านมา จะไม่ใช่การสานต่อเนื้อหาของเรื่องราวภายในเกม แต่ในทางกลับกันครับ Assassin's Creed ฉบับหนังที่เราจะได้ชมกันนั้นไม่ได้เดินตามสูตรสำเร็จดังกล่าวครับ
The Animus. What you're about to see, hear, and feel are the memories of your ancestor, who's been dead for 500 years.
What do you want from me?
Your past.
เนื้อหาในหนังครับจะเป็นเรื่องราวของแคลัม ลินช์ชายหนุ่มผู้ค้นพบว่าเขาสืบเชื้อสายมาจากมือสังหารสเปนในช่วงศตวรรษที่ 15 ที่มีชื่อว่าอากุล่าทำให้เขาต้องไปเกี่ยวข้องกับเหล่าอัศวินเทมปลาในยุคปัจจุบัน สิ่งที่เกิดขึ้นภายในหนังนั้นจะส่งผลกระทบต่อเนื้อหาในเกม Assassin's Creed ภาคต่อๆไป ก็ไม่แน่ว่าอาจเราจะได้เห็นตัวเอกคาลัมนี้ไปโผล่ในเกมภาคใหม่ก็เป็นได้ครับ
We work in the dark to serve the light.
ข้อที่ 2 Ubisoft มั่นใจว่านี่คือหนังจากเกมที่ดีที่สุด เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วครับว่าหนังใหญ่ที่หยิบเอาเกมมาสร้างนั้นจะดูมีชะตากรรมที่ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ แต่ดูเหมือนว่า Ubisoft นะครับจะเชื่อมั่นว่าหนังใหม่ล่าสุดของตนจะสามารถทำลายคำสาปดังกล่าวลงได้สำเร็จ หัวหน้าฝ่ายแบรนด์ของ Assassin's Creed จาก Ubisoft นะครับได้ออกมาตอบคำถามทาง Twitter ในหัวข้อว่า หนังจากเกมไม่มีทางประสบความสำเร็จ โดยเขากล่าวว่าในอดีตหนังจากหนังสือการ์ตูนก็ทำออกมาไม่ค่อยสำเร็จเหมือนกันครับ แต่หลังๆมามันก็ค่อยๆดีขึ้นจนกลายเป็นแนวหนังที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในปัจจุบัน โดยดูได้จากหนังตระกูลมาเวลเป็นต้นนะครับ และหนังจากเกมนะครับก็สามารถพัฒนาให้ดีขึ้นได้ และ Assassin's Creed จะพิสูจน์ให้คุณเห็น Ubisoft นะครับทุ่มเทเอาจริงเอาจังกับตลาดหนังใหญ่เป็นอย่างมากครับ โดยมีการก่อตั้งทีม Ubisoft Motion Pictures ขึ้นมา เพื่อการดูแลหนังสร้างหนังจากเกมของตนโดยเฉพาะ โดยในหนัง Assassin's Creed เองนะครับ ทาง Ubisoft ก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมอย่างมากกับทีมงานในฮอลลีวูดเพื่อให้หนังออกมาใกล้เคียงกับเกมมากที่สุด นี่อาจจะเป็นสุดยอดหนังที่คอเกมรอคอยก็เป็นได้ครับ ข้อที่ 3 พบกับตัวละครดังจากในเกม ที่มาของข้อมูลนี้ครับส่งตรงมาจากคุณเดวิดไวกูสผู้รับผิดชอบสร้างชุดเกราะและอาวุธที่เราจะได้เห็นในหนัง แต่ก็ยังถือว่าเป็นข่าวลือชิ้นหนึ่งเนื่องจากยังไม่มีการยืนยันใดๆแบบเป็นทางการออกมานะครับโดยคุณเดวิดนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Entertainment Weekly เอาไว้ว่าชุดเกราะบางชุดที่เขาได้สร้างนั้นเรียกได้ว่าเป็นชุดเกราะที่เหมือนกับชุดของตัวละครบางตัวจากในเกม แน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้เห็นตัวละครหลักจากในเกมภาคเก่าๆทุกคน แต่ที่เราได้เห็นอาจจะเป็นตัวละครที่มีบทรองบางตัว โดยเดวิดกล่าวเอาไว้ว่ามือสังหารที่เราจะได้เห็นไม่ใช่ตัวละครหลักจากในเกมครับแต่ก็จัดเป็นตัวละครสำคัญที่โด่งดังและแฟนๆจะต้องดีใจที่ได้เห็นตัวละครตัวนี้และสำหรับตัวละครจากเกมที่เราจะได้เห็นภายในเกมแบบแน่นอนและถูกยืนยันแล้วก็คืออลันลิกินประธานบริษัทแอปสเตอร์โกที่ได้ดาราดังระดับรางวัลออสการ์อย่างเจเรมี่ไอรอนส์มารับบทนั่นเองครับ
We've traced the protectors of the artifact.
ข้อที่ 4 นักแสดงผู้กำกับชั้นนำสำหรับใครที่ยังไม่รู้โครงการ Assassin's Creed ฉบับหนังใหญ่นั้นนะครับเป็นผลงานการร่วมมือผลักดันของดาราหนุ่มชื่อดังอย่างไมเคิลฟาสเบนเดอร์โดยตัวเขาเองครับจะมารับบทนำเป็นทั้งคาลัมลินช์ตัวเอกในยุคปัจจุบันและอากูล่าตัวเอกมือสังหารในยุคอดีตโดยฟาสเบนเดอร์นั้นนะครับชื่นชอบบทของหนังจนถึงกับลงทุนมาร่วมอำนวยการสร้างด้วยเองเลยและสุดท้ายแล้วหนังก็ได้จัสตินเคอร์เซลมารับผิดชอบกำกับโดยทางจัสตินเคอร์เซลและไมเคิลฟาสเบนเดอร์นั้นร่วมงานกันมาก่อนแล้วในภาพยนตร์ Macbeth ซึ่งสร้างเสียงตอบรับไว้เป็นอย่างดีและนอกจากดารานำและผู้กำกับจะมากฝีมือแล้วครับดาราคนอื่นๆในเรื่องก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นใหญ่จัดเต็มด้วยเช่นกันอย่างเช่นเจเรมี่ไอรอนในข้อที่แล้วส่วนในด้านทุนสร้างนั้นประมาณกันว่า Assassin's Creed น่าจะมีทุนสร้างอยู่ในช่วง 130 ถึง 200 ล้านเหรียญสหรัฐเตรียมตัวชมฉากยิ่งใหญ่อลังการกันได้เลยครับผม ข้อที่ 5 วางแผนทำภาคต่อกันแล้ว แม้ตัวหนังภาคแรกจะยังไม่ทันได้ออกฉายและเราก็ไม่มีทางรู้ได้เลยว่าสุดท้ายแล้ว Assassin's Creed ฉบับหนังจะออกมาดีหรือแย่ขนาดไหน และมีกระแสตอบรับยังไง แต่ก็ดูเหมือนว่าทางทีมงานผู้สร้างจะเริ่มวางแผนการสร้างภาคต่อกันเสียเรียบร้อยแล้วครับ โดยเหมือนว่าดารานำของเรื่องอย่างไมเคิล ฟาสเบนเดอร์ก็สนใจจะกลับมารับบทเสียด้วยฮะ โดยมีข่าวออกมาว่าทาง New Regency Studio ผู้รับผิดชอบหนังได้เริ่มมีการวางแผน และพูดคุยกับเหล่านักแสดงและทีมงานเพื่อปั้นภาคต่อหนัง Assassin's Creed กันแล้ว และดูเหมือนว่าจะมีดาราและทีมงานหลายคนให้ความสนใจที่จะกลับมารับบทในหนังเช่นเดียวกันกับพระเอกหนุ่ม โดยรายงานจากบางแห่งถึงกับเชื่อมั่นว่า Assassin's Creed ฉบับหนังอาจจะมีเนื้อหาถึง 3 ภาคจบเช่นเดียวกับที่เกม Assassin's Creed เคยทำไตรภาคปิดเรื่องราวของตัวเอก Desmond Miles เอาไว้แล้วนั่นเองครับผม สุดท้ายแล้วครับตัว Assassin's Creed ฉบับภาพยนตร์จะได้มีภาคต่อหรือเปล่า และเนื้อหาคุณภาพในหนังจะออกมาเป็นยังไง ทั้งหมดทั้งมวลก็น่าจะขึ้นอยู่กับพวกเราเหล่าคนดูและเหล่าเกมเมอร์แฟนๆที่ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง ในวันที่ 22 ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ และแน่นอนครับพวกเราชาว Online Station ก็น่าจะขนทีมไปดูกันแน่นโรงอีกเช่นเคย เจอกันทักกันได้ครับเซ็นทรัลพระราม 9อ้ออย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ถ้าชื่นชอบ กดไลค์แฟนเพจ Future Gamer Magazine กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และที่สำคัญกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆ ทุกวันเวลาอัพเสร็จนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลา1 ทุ่มตรง สวัสดี ลาก่อยครับ
จากเว็บไซต์ที่รวบรวมทุกข่าวสารจนถึงนิตยสารเพื่อเกมเมอร์ตัวจริง และอีกหลากหลายสาระความบันเทิงบน YouTube เราสนับสนุนเด็กรุ่นใหม่หัวใจ caster และมีบริการสินค้าเพื่อคอเกมตลอด 24 ชั่วโมง นี่คือเครือข่ายคนเล่นเกมที่ใหญ่ที่สุด เราคือ Online Station